ท่านแม่เคยบอกข้าว่า เมื่อถึงวัยเบญจเพสให้ข้าเดินทางมายังทะเลสาบกระจกให้ได้ และข้าจะพบคำตอบทุกอย่างที่ข้าสงสัยมาทั้งชีวิต และตอนนี้ข้ามาถึงแล้ว Oh my gosh ผมAzzarAZakurAคือชาวเงือกนั่นเองอ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย